สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็มา พบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีก หนึ่งวันนะครับ วันนี้ก็นำสมเด็จวัดระฆัง เป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะเพื่อนสมาชิก เป็นพระที่ มีความสวยงามเป็นธรรมชาตินะ องค์นี้เป็นเนื้อปูนเพชรนะเพื่อนสมาชิกนี่ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อปูนเพชร ดูด้านหน้า ดูด้านข้าง ดูด้านหลัง ดูด้านหลังดูหลังแล้วจ่ายตังค์ได้เลยคือองค์นี้นะเพื่อนสมาชิก ดูหลังแล้วจ่ายตังค์ได้เลยนะครับองค์นี้ ด้านข้างก็ จะมนๆทื่ออย่างนี้นะด้านข้างนะ เนี่ย ทุกด้านนะ แล้วก็ เนี่ยด้านข้าง นี่คือด้านหน้านะ หลายท่านสมาชิกได้ดูคลิปที่พ่อใหญ่มหา ลงไปคลิปก่อนหน้านี้ถามไถ่กันมานะเพื่อนสมาชิก แวดวงพระเครื่องเราตอนนี้เจอฟองสบู่แตกนะเพื่อนสมาชิก ขาดสภาพคล่องหมุนไม่ทันนะ เป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่หลายท่านนะระดับ หนึ่งในท็อป 10 เลยนะเพื่อนสมาชิกออกสื่อเองเลย ทำคลิปออกสื่อเองเลยนะ ต้องเรียกว่าขายบ้านขายรถขายที่ เรียกว่าพระที่เก็บไว้นี่นำออกมา ขายในราคาที่เกินครึ่งนะ <laughs> ไม่ใช่ครึ่งนะเกินครึ่งอีกนะ เพื่อที่จะนำเงินไปใช้หนี้นะ เซียนหลายท่านตอนนี้เราเป็นหนี้เรียกว่าไปเอาแหล่งเงินมาจากไหนก็ไม่รู้นะ คือต้องจ่ายดอกกันในเดือนละหลายล้านนะเดือนละ5 ล้านก็มีนะแต่ละคนเนี่ยหลายคนนะ โอ้โห เรียกว่าไลฟ์สดกันเรียกว่าหรือว่ากลุ่มลับของแต่ละเซียนแต่ละสมาคมเนี่ย คุยกันในกลุ่มของเขานะแต่ปรากฏว่ามีคนนำออกมาเนี่ยลับแตก <laughs> ลับแตกนะคุยกันในกลุ่มลับแต่ว่าลับแตกไม่ลับแล้วมีคนแอบออกมา ออกสื่อใน ค่อยคำที่คุยกันนะ เรียกว่าแชทหลุดนะออกมาให้พวกเราได้เห็นกัน โอ้น่าตกใจนะเพื่อนสมาชิกน่าตกใจแล้วก็เห็นใจเซียนทั้งหลายนะ กว่าเขาจะมาเป็นเซียนได้ระดับนี้แบรนด์เขาติดตลาดผู้คนพูดถึงชื่อเขาเนี่ยต้องอ๋อเนี่ย ไม่ธรรมดา เขาต้องผ่านประสบการณ์ผ่านเรื่องราวผ่านโอ้เสือสิงห์กระทิง ป่าทั้งหลายต้องผ่านมาทุกรูปแบบนะ ดังนั้นเวลาเขา ขายพระกันเป็นล้านๆเนี่ยปัจจุบันนี้ไม่มีนะเพื่อนสมาชิก ปัจจุบันเนี่ย 3-4 ปีให้มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจุบันนะ 3-4 ปีที่ให้มาผ่านหลังมาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นปัจจุบันเนี่ย การที่จะซื้อขายผ้ากัน10 ล้าน20 ล้าน25 ล้านนะเอาเงินเป็นมัดๆมากองไว้ตรงหน้าเนี่ยไม่มีแล้วนะ ถ้ามีก็เป็นธุรกิจนะเป็นธุรกิจทำคลิปเป็นธุรกิจเป็นคอนเทนต์นะ สมมุติเขาเอาเงินนะเอาเงิน25มัดนะแต่ละมัดนี่ห่อด้วยพลาสติกใสอย่างดีนะ ถ้าเราเห็นเซียนคนไหนเราเห็นใครเอาเงินเป็นมัดมัดละล้านแล้วก็ห่อหุ้มด้วยพลาสติกใสเพื่อนสมาชิกต้องดูที่พลาสติกห่อด้วยนะถ้าเป็นพลาสติกแบบใสห่ออย่างดีแน่นหนาอันนี้เงินเช่านะเป็นธุรกิจเช่าเงิน หรือเราเช่าเงินไปแต่งงานเนี่ยก็จะมีธุรกิจเช่าเงินไปแต่งงานนะ ล้านหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเช่าสัก 50,000 อย่างเงี้ยล้านละ 50,000 นะ2 ล้านก็ 100,000 นะ3 ล้านก็ 150,000 อย่างงี้นะ คือเป็นธุรกิจเช่าเงินนะไปแต่งงานให้เขาเห็นมีหน้ามีตาหน่อยว่านี่แต่งงาน3 ล้านนะเงินมาวางไว้บนพานเลยนะอย่างเงี้ย เช่นเดียวกันนะเมื่อไม่นานมานี้พ่อใหญ่มหาเห็นเซียนใหญ่ท่านหนึ่งนะ แถวบางอะไรสักอย่างเนี่ย บางปลาม้าบางละมุมบางแคบางละจันบางสุพรรณบาง นครปฐมบางราชบุรีอะไร <laughs> ฉายาเขานะบางอะนะ เอาเงิน มัดละล้านนะแล้วมัดหนึ่งนะห่อหุ้มด้วยพลาสติกใสอย่างดีนะ มาวางไว้บนโต๊ะแล้วก็ยื่นพระให้กันหรือว่าเอาพระมาออก แล้วก็ พูด ในคลิปนั้นมีเงินมัดละล้านอยู่ด้วยหลายมัดนะไม่ต่ำกว่า 4-5 มัดหรือ10 กว่ามัดอะนะ ถ้าคนดูเป็นเห็นออกบอกได้ก็จะรู้เลยว่านี่คือเงินเช่า ขำตลกเลยนะ แต่ถ้าคนดูไม่เป็นนะดูไม่ออกบอกไม่ได้เนี่ยก็เชื่อโอ้โหนี่เงิน มากมายเลยนะ เห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่แหละคือ ถ้าเขาเอาเงินมากองไว้ตรงหน้าแล้วยื่นพระหรือว่าเอาพระมาออกคลิปไลฟ์สดเนี่ย เรียบร้อยเขาเอาคลิปนั้นไปลง YouTube แป๊บเดียวคนดูเป็นแสน ชั่วโมงละแสนน่ะ3 ชั่วโมงนี่เป็นล้านเลยนะคนดูเพื่อนสมาชิกที่เขาดูเพราะว่า เขาเป็นเซียนในแบรนด์เขาติดตลาดคอนเทนต์เขาเนี่ยมันขึ้นฟิตเลยนะ แสดงว่าพระนั้นน่ะแท้แล้ว ทั้งที่เอาพระปลอมพระเจ๊พระที่เขา ต้องการสื่ออยากจะขายแหละเขาเอามาออกคลิปแล้วก็เอาเงินมาวางไว้นั่นแหละเขาก็อัปโหลดคลิปนั้นนะลง YouTube ลงช่องโซเชียลคนดูเป็นแสนเป็นล้านติดตามภายในวันเดียวเนี่ย พระนั้นแท้ทันทีเลยนะ พูดติดตลาดเลยนะ นี่คือการนำเสนอสื่อนะเพื่อนสมาชิก ก็อยากจะให้ เพื่อนๆได้ ตริตรองใคร่ครวญพิจารณานะ เซียนหลายท่านตอนนี้คร่ำครวญ มากนะเจอ เพื่อนรักตัดเหี้ยมโหดนะ เรียกว่าหลายท่านก็ทำใจได้หลายท่านก็ทำใจไม่ได้เซียนคนไหนมีธรรมาภิบาลหน่อยนะ ก็ต้องไปขายบ้านขายรถขายที่ขายทางเพื่อที่จะนำเงิน มาจ่ายในส่วนที่ตัวเอง ทำไว้อย่างเงี้ยเพื่อนสมาชิกก็มาเล่าสู่กันฟัง เวลาเพื่อนสมาชิกไปเจอสื่อเจอพระคนอื่นเขาขายได้ 10-20 ล้านที่เขาออกสื่ออย่าเพิ่งไปเชื่อนะปัจจุบันนี้ขายไม่ได้นะเพื่อนสมาชิก เรานี่แหละนะเราเอาพระพิมพ์เดียวกันเนื้อหาเดียวกันมวลสารแบบเดียวกันเนี่ยนะ เซียนเขาอาจจะขายได้นะ คนรู้จัก เราหรือเรารู้จักใครก็ตามเนี่ยเขาก็อาจจะขายได้นะ ขายได้เป็นล้านนะ ไม่ต่ำกว่าล้าน2 ล้านหรือ3 ล้านนี่สมมติว่าเขาขายได้3 ล้านจริงๆนะ เราไปขายมันเขาขายไม่ได้นะเพื่อนสมาชิกแสนเดียวก็หรูแล้วนะพระองค์เดียวกันเหมือนกัน เนื้อหา เดียวกันเลย ทำไม คนนั้นน่ะเขารู้จัก สมาคมรู้จักผู้คนหรือว่ารู้จักใครก็ไม่รู้แต่เขาขายได้จริงๆ3 ล้านน่ะ นะ แต่เราขายได้ไม่ถึงแสนน่ะ นี่คือภาพลักษณ์จากคนนะเพื่อนสมาชิก คนเนี่ยสำคัญนะ คนสำคัญ จึงอยากจะบอกว่า น้ำนะ น้ำหนึ่งกวดเนี่ยนะ น้ำส้มเนี่ย นะขายพุทธบาทเนี่ย ได้15 บาท น้ำส้มแท้นะ ขายร้านสะดวกซื้อ20 บาท ขายในห้าง30 บาท แล้วก็ขายในระดับโรงแรม5 ดาวเลยเนี่ย50 บาท น้ำส้มขวดเดียวเนี่ย ดังนั้น คนนำเสนอเพื่อนสมาชิก คนนำเสนอเนี่ยถือว่าสำคัญนะพระสมเด็จเนี่ย เปรียบให้เห็นภาพเมื่อกี้นี่น้ำส้มใช่ไหมน้ำส้มขายพุทธบาท15 บาทเนี่ยแสดงว่า พุทธบาทคนเดินคนทั่วไปอยู่ในอีกระดับหนึ่งถ้าร้านสะดวกซื้อเนี่ยร้านสะดวกซื้อเนี่ยเขาแบรนด์ก็ติดตลาดแล้วนี่ ผู้คนมีทุกมุมถนนเลยใช่ไหมร้านสะดวกซื้อร้านเนี่ยทุกมุมถนนเลย แบรนด์นี้ก็ติดตลาดแล้วเข้าไปนี่โอ้โห ท่านเลือกได้เลยสินค้า นะ ห้างเซ็นทรัลทั้งหลายเนี่ยเห็นไหม ห้างใหญ่ๆในกรุงเทพเนี่ยเซ็นทรัลทั้งหลายเนี่ย คนเขารู้แบรนด์การันตีทุกอย่างมันครบสมบูรณ์ เราเข้าไปเราเจอเราเห็นไฮโซดูดีโอ้โหระดับหนึ่งเลย <laughs> แต่ถ้าหากว่าน้ำส้มกว่านี้ไปอยู่ในระดับโรงแรม5 ดาวเนี่ยโอ้โหระดับ ผู้นำประเทศไปอยู่ไปอาศัยกันนะ นายกประธานาธิบดีข้าบดีเศรษฐีทั้งหลายไปนอนไปพักไปอาศัยกันซูเปอร์สตาร์ต้องมาอยู่เนี่ยโรงแรมใหญ่ๆเนี่ย50 บาทเลยนะน้ำส้มขวดเดียวเนี่ย ดื่มกิน3อึกหมดแล้วเนี่ย50 บาทอ่ะ นั่นแสดงว่าแบรนด์มันติดตลาด เหมือนพระเนี่ย เด็กขายพระเด็กเดินพระทั่วไปขายได้100,000ในขณะเดียวกันเจ้าของแผงพระนะเจ้าของแผงพระไม่ต่างกับเด็กหรอกเจ้าของแผงพระริมถนนร้านต่างๆเนี่ยเอาไปขายได้ตั้ง500,000ซื้อจากเด็ก100,000ไปขายได้500,000ตัวเองแต่ถ้าหากเซียน ที่มีคนรู้จักบ้าง นะขายพระเปลี่ยนมือพระได้แล้วนี่ ซื้อไป จากเจ้าของแผงพระล้านหนึ่ง เจ้าของแผงพระได้กำไรไปแล้วตั้ง500,000นะ ขณะเดียวกันเนี่ย เซียน ขายพระ รู้จักกันในแวดวงบ้างพอสมควรเนี่ยรับไป1 ล้าน ไปขายให้พวกเซียนใหญ่ระดับ บิ๊กบิ๊กอ่ะ10 ล้าน กำไร9 ล้านนะเพื่อนสมาชิกอันนี้สื่อให้เห็นว่าพระองค์เดียวเนี่ยอยู่ที่ว่าใครจะสื่อ ถือขึ้นไปอ่ะใครจะนำเสนอขึ้นไปอ่ะใครจะเดินไปอ่ะนะ พระองค์เดียวกันเนี่ยดังนั้นเพื่อน ชาวบ้านตาสีตาสาเพื่อนผู้ใหญ่มหาทั้งหลายฟังอยู่เนี่ย เราอย่าไปคิดว่าพระเราจะขายได้เหมือนเขานะไม่มีทางนะ ท่านอย่าบอกว่าท่านเหมือนกับเขาใช่เหมือนกับเขามีทุกอย่างเหมือนเขาแต่ขายไม่ได้ เพราะว่าแบรนด์เราตัวเราสภาพเรา ฐานะเรา มันอยู่ในอีก เลเวลหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องจริงนะ ยกเว้นว่าท่าน ต้องใช้เวลาประมาณเป็นปีหรือ2 ปีหรือ3 ปีด้วยซ้ำไป เพื่อที่จะเอาพระท่านนี่ที่ท่านคิดว่าแท้หรือแวดวงก็ว่าพระท่านแท้นะท่านจะต้องมองตลาดมองลู่ทาง กระชับพื้นที่เข้าไปในแวดวงคนที่เขาอยู่ในระดับ ยอดพีระมิดเนี่ยเข้าไปหาเขา แต่การเข้าไปหาเขาท่านจะต้องเสียเปอร์เซ็นต์ เบี้ยไล่รายทางไปเนี่ยไม่เยอะเป็นแสนเป็นล้านเหมือนกัน เพื่อที่จะเอาปลาตัวเบ้งๆอ่ะท่านต้องการจะตั้งธงขายได้30 ล้านอ่ะ3 ปีท่านต้องวางแผนแล้วอ่ะ อีก3 ปีท่านจะขายพระนี้ได้ให้ได้30 ล้าน ท่านต้องเริ่มสตาร์ทแล้วว่าท่านจะต้องไปหาใครไปพูดคุยกับใคร นะต้องเอาสิ่งน้ำใจให้เขายังไงบ้างเลี้ยงข้าวนำไปเที่ยวเป็นสปอนเซอร์รายการต่างๆเนี่ย ท่านต้องเสียบ้างไปเรื่อยๆไม่ต่ำกว่าเป็นล้านเป็นแสนนะเพื่อที่จะอัพไปสู่ยอดพีระมิดผู้คนที่ ท่านรู้จัก ฝากพระท่านไปขายให้ได้30 ล้านเหมือนเขา เห็นไหมเพื่อนสมาชิกอันนี้ เล่าสู่กันฟังเผื่อว่า ใครอาจจะมีเรียกว่าแรงบันดาลใจแบบนั้นนะ อย่างองค์นี้นะ ดูพ่อใหญ่มหาองค์นี้เห็นไหมไม่แตกต่างอะไรกับพระของเซียนเลยนะสวยงามเห็นไหมเพื่อนสมาชิกเนี่ยดู นะ ดูด้านข้างเนี่ยดูด้านหน้า ดูด้านหลังสิครับโอ้โห องค์นี้ถ้าอยู่ในมือเซียนนี่ก็ไม่ต่ำกว่า30 ล้านนะเพื่อนสมาชิก แต่ว่าอยู่ในมือของพ่อใหญ่มหานี่โอ้โห 50,000ก็ถือว่าแพง ไม่ต้องพูดถึง50 ล้านนะ50,000ก็ถือว่าแพง เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ ว่า พระสมเด็จวัดระฆังเนื้อปูนเพชรพิมพ์ใหญ่อกกระบอกของพ่อใหญ่มหาองค์เนี้ย สวยยังไงนะ ทำไมถึง กล้าที่จะนำขึ้นห้าง <laughs> เหมือนคนอื่นนะเนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับดูเฉพาะพระอุระนี่ก็โอ้โห ดูด้านในวงแขนสิครับ เนี่ยดูด้านในวงแขนเห็นไหม วงแขนเขาเนี่ยเนื้อนี่หดหุ้ม ม้วนเข้าไปด้านในเลยนะ หดหุ้มม้วนเข้าไปด้านในเลย จ้ำๆสีเหมือนสีชาน้ำชาเนี่ย อันนี้แหละเรียกว่าคราบน้ำมันตังอิวนะ เราเห็นเม็ดเนี่ยเม็ดข้าวสารเม็ดมวลสารเลยนะ เนี่ยเหมือนหัวตะกแตนที่โบราณท่านว่านะ เราดูซุ้มระฆังเนื้อด้านในเนี่ยม้วนเข้าไปเลยนะเนี่ย เนื้อด้านในเนี่ยม้วนเข้าไปเลยเพื่อนสมาชิกดูสิครับนี่ เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆนี่แหละคือคราบน้ำมันตังอิ้วนี่ เห็นไหม เนื้อนี่ม้วนเข้าไปเลยนะในด้านในซุ้มระฆังนะเห็นไหมนี่ อยู่ในมือชาวบ้านอย่างพ่อใหญ่มหาก็ธรรมดานะ ถ้าองค์นี้อยู่ในมือเซียนนี่โอ้โหคุณพระคุณเจ้าเลยนะเพื่อนสมาชิกเราดู เราเห็นปลายพระบาทนี่ไหมเพื่อนสมาชิกนี่คือปลายพระบาท เขาจะวัดอย่างนี้เลยนะนี่วัดอย่างเงี้ย ถ้าปลายพระบาทเนี่ยตรงกับมุมข้อศอกเนี้ยมุมตรงเนี้ย โอ้โหนี่แท้เลยนะ สายพิมพ์เขานะนี่เห็นไหม แล้วเพื่อนสมาชิกดูลักษณะดูข้อศอกตรงเนี้ย เนี่ยข้อศอกตรงเนี้ยคือจะหักมุมนะ เห็นไหม ทิ้งดิ่งลงมาปั๊บหักเลยเห็นไหมนี่ เรียกว่าเป็นลักษณะเป็นรอยต่อนะงอนเคี้ยวหดเข้ามานี่เห็นไหม เพื่อนสมาชิกดูนี่ลักษณะริ้วจีวร ไม่จดเนี่ยเป็นการวางพาดจาก ข้อศอกลงมาเนี่ยเห็นไหมครับวางพาดเขาดูกันอย่างนั้นเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยเห็นไหมนี่ ขอบกระจกตรงเนี้ยที่ไหลลงมาเนี่ยไหลลงมาไหลลงมา มาถึงตรงนี้ก็วัดกันดูอย่างนี้นะต้องหายไประหว่างแขนเห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่ ตรงกลางระหว่างแขนท่านนี่เห็นไหมวัดอย่างเงี้ย เส้นนี้นะ เนี่ยอย่างนี้นี่แท้เลยนะ แล้วเส้นเนี่ยเส้นนี้ต้องตรงขึ้นไปอย่างเดียวนะ ไม่เอียง ถ้าเอียงนี้ผิดพิมพ์เลยนะสายพิมพ์เขานี่แต่ตรงอย่างเดียว เนี่ยแล้วดูด้านในซุ้มระฆังเห็นไหม เนื้อด้านในซุ้มระฆังตรงนี้เขาจะม้วนเข้าไปด้านในเห็นไหมเพื่อนๆม้วนเข้าไปเห็นไหมครับ เนี่ยคือม้วนเข้าไปด้านในซุ้มระฆังเลยนะ ให้เพื่อนสมาชิกดู แล้วเราก็จะเห็นขาสิงเห็นไหมครับขาสิงเนี่ย เป็นลำเลยนะสวยงามเลยนี่ นะ นี่คือด้านหน้าพอมาดูด้านหลัง เนี่ยด้านหลัง ขอบข้างเขาก็จะไม่เป็นคมสันนะขอบข้างเขาก็จะมนๆทื่อๆอย่างเงี้ยนะ ขอบข้างเขาก็จะมนๆทื่อๆแล้วก็จะเห็น ร่องรอยการปริออกเห็นไหมครับนี่ ปริออก ปริออกแตกออกแยกออกนี่ ปริออกแตกออกแยกออกโนสวยงาม เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับ หาดูยากนะเนี่ย หาดูยากบอกเลยนะเพื่อนสมาชิกองค์นี้นะ เอามาให้เพื่อนสมาชิกได้เห็นกันเนี่ย เราจะเห็นขาวๆนี่คือคราบแคลไซต์นะ คราบแคลไซต์อนาคไนอยู่ด้านในเห็นไหมครับ นี่คือด้านหลัง ดูใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งนะครับนี่ เราจะเห็นคราบน้ำมันตังอิ้วนะ เห็นไหมเพื่อนสมาชิกเนี่ย แปลกมากเลยนะเนี่ย เนื้อปูนเพชรเนื้อเขาจะขาวอย่างเงี้ย ขาว เนี่ย ขณะเขาขาวเราก็จะเห็นคราบน้ำมันตังอิ้วเนี่ยตัดขอบชิดเลยนะ เนี่ย มาตรจันความงามนะ เราดูด้านหน้าแล้วดูด้านหลังใกล้ๆนะ เนี่ยดูร่องรอยการปริออกนะ การปริการแตกออกของเนื้อนี่เห็นไหมครับเพื่อนสมาชิกนี่ โอ้แบบงดงาม เราจะเห็น เนี่ย คราบฟองเต้าหู้ไหมแคลไซต์นี่ อยู่ด้านในเลยนะ นี่คือ คราบน้ำมันตังอิ้ว สีชาเลยนะเพื่อนสมาชิกดูด้านข้างนะ นี่คือด้านข้าง ด้านข้าง บอบช้ำ รอยปิรอยแตกบ่อน้ำตานี่เห็นไหมเพื่อนสมาชิก พระยมหาก็ นำองค์ครูอย่างนี้มาให้เราได้ศึกษากันนะ งดดราม่านะ แท้ก็ดูไม่แท้ก็ผ่านนะ แท้พระมหาไม่แท้ท่านเป็นเรื่องปกติธรรมดาแท้ท่านไม่แท้พระมหาก็เป็นเรื่องเราชาวบ้านที่เห็นกันทั่วไป <laughs> งดดราม่านะครับขอให้ทุกท่าน ดูคลิปนี้แล้วมี ตาสว่างดวงตาเห็นธรรม มีความสุขในการดูพระสมเด็จศึกษาพระสมเด็จด้วยกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับ